เป็นละครโรแมนติก comedy แฟนตาซี
แฟนตาซีครับผม
ใช่เรื่องนี้
แต่เขาบอกเป็นละครอลองมันไม่มีความโรแมนติก comedy ด้วยเหรอ
จริง ๆ เรื่องเนี้ยถือว่าแบบบูน้อยมากเนาะ
จริงๆ ถ้าเทียบกับเรื่องก่อนๆเนี่ยเรื่องนี้จะบู๊น้อยกว่าเรื่องอื่นแต่ว่าจะมี
แล้วเขาอ่ะ
แฟนตาซีค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงครับผมต้องรอติดตาม
แต่มีบูให้เห็นแหละเพราะมันเป็น signature ของอลองอยู่แล้วอยากให้รอติดตามแซ่บเละเทะ
ใช่ ใช่ครับ อย่างรอบก่อนริวขึ้นเจ้าพระยาอย่างเงี้ยริวขอพี่แก้วปิ้งไก่ แต่รอบนี้อุบัติรักเกาะสวรรค์คือถ่ายทะเลก็ได้ปิ้งปลาครับ
อ๋อต้องเป็น signature ของเขา
ครับ ปิ้งไก่มีตัวละครลับอีก
อ๋อ
เออครับ
อ่ะเร็วเรื่องนี้รับบทเป็นอะไรคะ
รับบทเป็นฉลามครับ ก็จะเป็น ทหารเรือที่ อกหักด้วยแล้วก็ตกงานด้วยก็เลยไปเจอคุณที่เกาะครับผม
เอาไป
รับบทเป็นแพรวาค่ะ แพรวาเป็นสถาปนิกแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ที่มีความหลงใหลเรื่องเหนือธรรมชาติเรื่องลี้ลับ แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยก็ตัดสินใจว่าจะหนีออกจากบ้าน แล้วก็ได้จับพลัดจับผลูไปเจอกับฉลาม แล้วก็ไปที่เกาะในดาวแห่งนี้นั่นแหละค่ะซึ่งมันมีตำนานของเทพพระสมุทรอยู่ก็เป็นการสืบหาตำนานไปเรื่อยๆใช่
ต้องมีความเล่นกับ CG ใดๆ
เล่นจริงๆอ่ะพายไม่ค่อยได้เล่นกับ CG เท่าไหร่น่าจะเป็นริวมากกว่า ที่เล่นกับ
ครับ
CG <laughs> เป็นไง
เป็นไงเป็นไง
เอาจริงๆ รอบนี้มันจะมีความแบบต้องสู้คือริวเอาจริงริวเกือบเป็น spoil นะหลุดมาหลายทีแล้วแต่แบบว่ามันต้องสู้กับอีกฝั่งร้ายฮะซึ่งจะมีแบบเอฟเฟกต์ฝั่งเขาด้วยหรือว่าฝั่งเราด้วยแล้วเราก็ ถ้าแง้มๆก็คือเราก็มีแบบมีพลังส่วนตัวอะไรเงี้ยทำให้มันก็ต้องมีความแบบใช้ CG ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงครับใช่
มี moment มุ้งมิ้ง love scene อะไรยังไงบ้างไหม
เดี๋ยววันนี้ทุกคนน่าจะได้เห็นใน
จะบนเวที
teaser นะครับ
ใช่
เลยเหรอ
ใช่
ใน teaser ดีกว่า
อ๋อ
teaser ใน teaser ครับผม
อ๋อนึกว่าเธอจะชู love scene กันบนเวที
ไม่คือแต่ว่าเรื่องนี้มันหนูรู้สึกว่ามันมีความน่ารักตรงที่ว่าตัวแพรวาค่ะ
ครับ
เขาจะเป็นฝ่ายรุกตัวฉลามมากกว่าคือปกติก็จะเห็นผู้ชายแต่ชอบรุกก่อนอะไรเงี้ยแต่เรื่องเนี้ยแพรวารุกหนักมากรุกจนแบบว่าพี่แก้วอะค่ะ
อ่า
บอกว่าแบบเออให้น้อยลงหน่อย
แล้วเราก็ขี้เขินด้วยไง
เออเขินจริงหมายถึงว่าเขินจริงไหม
โอ้โห แล้ว เขินจริง ไม่
ทำไมอ่ะ
พอไม่ครับคือพอใน character แล้วพี่เขาต้องแบบว่าแบบเข้าหาตัวฉลามอะไรเงี้ยบางทีแบบ
ก็คือฉลามจะนิ่งๆด้วยเหรอ
คือมันต้องอยู่มันต้องทำแบบทำนิ่งๆเก๊กๆอะไรเงี้ยบางทีเราก็แบบ แล้วก็ยิ้มนะครับ
หลุดบ่อย
หลุดบ่อยครับ
อ่ะพูดถึงฝากหน่อยแล้วกันความสนุกสนานที่จะได้เห็น
ก็ฝากอุบัติรักเกาะสวรรค์ด้วยนะคะ เป็นละครโรแมนติก comedy แฟนตาซีเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งจากบ้านอลองที่หนูบอกเลยว่าคนดูจะต้องชอบแล้วก็แบบสนุกมากๆแน่ๆเลยก็ฝากให้ติดตามได้ค่ะ
ครับ ฝากด้วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตคู่หน่อยนะคะ